เข้าไปแลกเพลงไหนนี่กันแล้วไม่กดเข้าไปได้เลยนะจ๊ะ ลิวชำเก้งค่ะออกเหลียว เอ็ม วี เพลงเต็มนะออกเหลียวนะตอนนี้นะสามารถกดเข้าไปแลกได้เลยนะผ่านทางรอยลายมิวสิกนี่เลยเดี๋ยวจะได้แลก ว้าวนี่ อ่ะตอนนี้ยอดวิวนะเหมือนว้าแล้วจ้า โอ้เข้าไปแล่นะนี่โอ้ยคนคอมเมนต์เยอะมากใครตามมาจาก TikTok พี่ใครตามจาก TikTok พี่เข้าไปช่วยคอมเมนต์บ้างนะ เพลงเข้ากับ character สุดๆ เอฟ ซี นะนี่ เอฟ ซี พี่แหนมค่ะนะนู่นนี่นั่นฮะนี่มีคนด่า <laughs> เอ๊เพลงทำถึง เพลงทำถึงนี่มันมีคนด่ากันนี้ ยังคนด่ากัน เฮ้เพลงฉันทำถึงเนาะมีคนด่าแล้วกันนี่ใครจะว่าข้าไปแล่ไอ้พวกมาคนนี้ คนนี้มากดคอมเมนต์ด่าฉันเหลียวนี้ <laughs> นี่โอ้ยฉันไอ้นี่หลอดแซงยิบตินี่ถ้าคุณนี่อันนี้คนพิมพ์ด่าเหลียวถ้าคุณคิดแบบนี้จะหาผัวแล้วคิดจะเล่นกับแม่ผัวแบบนี้ชาตินี้มึงไม่เจริญหรอกใช่ไหม <laughs> อินฉันทำถึงแสดงว่าก็ยังไม่เข้าไปติดตามที่อย่างไรไม่เข้าไปแล่ที่นะพี่เข้าไปแล่ไปชมได้เลยเนาะเข้าไปชมคอมเมนต์กันบ้างนะเออนี่ด่าเหลียวคนด่าเหลียวทำถึงแสดงว่า